หลังจากโอบามาได้กลับมานั่งเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่งของทางฝั่งสหรัฐนะครับความจริงก่อนหน้านี้บรรดาตลาดหุ้นตลาดทองคำตลาดน้ำมันเองก็ตอบรับไปแล้วแต่พอว่ามานั่งได้จริงๆปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามีแรงเทขายออกมาอย่างหนักเลยนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นกับทางด้านของตลาดน้ำมันตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลดลงครับเมื่อคืนนี้อย่างทางด้านของดัชนีดาวโจนส์ร่วงลงมาถึง312จุดนะครับส่งผลทำให้หุ้นไทยช่วงเช้าวันนี้เองก็ปรับตัวลงรวมถึงทางภูมิภาคเอเชียปิดตลาดครึ่งเช้าที่ผ่านมาครับหุ้นไทยร่วงลงมา 5.35 จุดแต่ว่าความจริงตอนเปิดตลาดเนี่ยลงมาแรงกว่านี้ครับและก็ลงมาหลุดระดับ 1,290 จุดด้วยเพราะว่าตอนเปิดตลาดร่วงลงมาประมาณ 11 จุดนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มลดช่วงลบลงมาเหลือลบอยู่ 5.35 จุดดัชนีปิดครึ่งเช้าไปที่ 1,294.39 จุดมูลค่าการซื้อขาย 21,321 ล้านบาทปัจจัยลบมาจากเรื่องอะไรทั้งที่โอบามาก็กลับมาตามคาดและก็น่าจะมีการสานต่อเรื่องของนโยบายทางด้านเศรษฐกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นการออก QE 3 ผ่อนคลายทางการเงินรวมไปถึงการกดอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำและก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆสิ่งที่นักลงทุนกำลังกังวลในขณะนี้ครับก็คือสิ่งที่เรียกกันว่า fiscal cliff นะครับหรือว่าหน้าผาทางการคลัง ที่มาที่ไปเนี่ยมันจะมีอยู่2ตัวครับคือเรื่องของภาษีกับการลดงบประมาณรายจ่ายเรื่องของภาษีต้องย้อนกลับไปครับเป็นมรดกมาตั้งแต่สมัยจอร์จ W. บุชตอนนั้นมีการปรับลดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่พอดีเสียงในช่วงนั้นไม่เพียงพอครับเลยทำให้มีการขีดเส้นตายการหมดอายุการลดภาษีเอาไว้พอมาถึงยุคของโอบามาก็มีการต่ออายุมาได้2ปีและก็จะมาสิ้นสุดเอาในช่วงสิ้นปี 2555 นี้เพราะฉะนั้นพอเข้าสู่ปี 2556 ในวันที่ 1 มกราคมภาษีของทางสหรัฐนั้นก็จะปรับเพิ่มสูงขึ้น และพอภาษีปรับเพิ่มสูงขึ้นนะครับมีการคาดการณ์กันว่ารัฐบาลสหรัฐจะสามารถเก็บเงินได้ประมาณ 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐอันนี้คือเงินที่เก็บจากพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นจะเป็นเงินที่เปรียบเสมือนกับว่ามันจะหายไปจากระบบเศรษฐกิจฮะอีกก้อนหนึ่งครับประจวบเหมาะพอดีในช่วงต้นปี 2556 ก่อนหน้านี้โอบามาเคยสัญญาเอาไว้ว่าจะมีการลดงบประมาณรายจ่ายให้ได้ประมาณ 10% ซึ่งจะอยู่ที่ตัวเลขประมาณ1แสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเป็นระยะเวลา 10 ปีด้วยกันเพราะฉะนั้นหากรวม2ก้อนนี้ภาษี5แสนล้านดอลลาร์ลดรายจ่ายอีก1แสนล้านดอลลาร์สหรัฐรวมกันก็จะกลายเป็น6แสนล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเท่ากับประมาณ 4% ของ GDP สหรัฐซึ่งมีขนาดอยู่ที่15ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับตัวเลขนี้ทำให้บรรดานักวิเคราะห์นักลงทุนค่อนข้างกังวลว่าอาจจะถึงขั้นทำให้เศรษฐกิจสหรัฐนั้นหดตัวได้ถ้าหากสภาของสหรัฐโดยเฉพาะสภาล่างนะครับที่ทางด้านของริพับลิกันเนี่ยครองเสียงข้างมากอยู่และไม่สามารถตกลงกับทางเดโมแครตได้จนจะทำให้ภาษีมีการปรับเพิ่มขึ้นและเกิดการลดงบประมาณรายจ่ายเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะชะงักงานได้นั่นเองฮะอันนี้เลยกลายเป็นปัจจัยกดดันตลาดหุ้นทั่วโลกในช่วงเช้าวันนี้ ขณะที่ค่าเงินบาทช่วงเช้าเปิดตลาดมาครับอยู่ที่ 30 บาท 74 ถึง 76 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลงมานะครับเมื่อเทียบกับเมื่อวานอยู่ที่ 30 บาท 66 ถึง 68 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐแต่ล่าสุดมาณขณะนี้พลิกกลับมาแข็งค่าขึ้นแล้วครับเพราะว่าแนวโน้มถ้าเกิดว่าทางโอบามานั้นเดินหน้าใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใช้ QE ใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงินต่อก็จะมีผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นอ่อนค่าลงและเงินบาทก็จะแข็งค่าขึ้นไปอีก ขณะที่ราคาทองคำก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับล่าสุดช่วงเช้าลดลงมา50 บาททองคำแท่งรับซื้อ 24,900 ขายออก 25,000 ขณะที่ทองรูปพรรณขายออก 25,400 บาทนะครับเพราะฉะนั้นใครเล่นหุ้นเล่นทองช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังความผันผวนเอาไว้หน่อยโดยเฉพาะเรื่องของหุ้นคุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจจากบล.ธนชาติคาดเอาไว้ว่าน่าจะมีโอกาสครับที่หุ้นไทยจะลงมาทดสอบแถวแถว 1,280 หรือว่าแถวแถว 1,270 จุดและค่อยใช้เป็นจังหวะในการเข้าซื้อรวมถึงคนที่จะซื้อกองทุน LTF เอาไว้ลดหย่อนภาษีในปีหน้าด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องของโอบามาและคุณผู้ชมครับพามาดูความคิดความเห็นจากทางรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจคุณกิติรัตน์ ณ ระนองกันบ้างว่ามองการกลับมาของโอบามาจะมีผลต่อเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยอย่างไรคุณกิติรัตน์พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นะครับว่าจะทำให้ประชาคมโลกรับรู้ได้ถึงความต่อเนื่องของนโยบายทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะ QE3 ที่อัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งนอกจากนโยบายแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของโอบามาจะทำให้สภาพคล่องและผลตอบแทนในรูปแบบของอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในรูปแบบของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐดีขึ้นทำให้ภาคธุรกิจนั้นใช้ต้นทุนไม่สูงมากนักในการขยายกิจการแล้วก็จะนำไปสู่การจ้างงานและเพิ่มกำลังซื้อในระบบจึงเป็นทิศทางที่ดีครับของเศรษฐกิจสหรัฐแต่ก็ยอมรับเหมือนกันว่าแนวทางนี้จะทำให้เงินสกุลอื่นๆเมื่อไปเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐมันจะแข็งค่าขึ้นแต่ก็คิดว่าแบงก์ชาติจะสามารถดูแลเงินบาทของไทยให้มีเสถียรภาพและไม่ให้แข็งค่าขึ้นจนเสียเปรียบประเทศคู่ค้าอื่นๆครับ คุณกิติรัตน์ยืนยันมาด้วยว่ากระทรวงการคลังนั้นจะไม่มีการไปแทรกแซงอัตราแลกเปลี่ยนแต่จะช่วยเหลือรวมถึงสนับสนุนผู้ประกอบการด้านการส่งออกเกี่ยวกับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานการลดต้นทุนการขนส่งและก็นโยบายภาษีอย่างเช่นการยกเว้นภาษีอากรให้กับผู้ประกอบการที่นำเข้าเครื่องจักรซึ่งการดำเนินการเหล่านี้จะทำให้ค่าเงินบาทนั้นไม่แข็งค่าขึ้นจนเกินไปนะฮะ ซึ่งก็เป็นไปอย่างสอดคล้องเลยนะครับกับทางด้านของหลายๆท่านโดยเฉพาะนักวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐกิจและก็เศรษฐศาสตร์ที่มองว่าพอเงินบาทแข็งค่าขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการของบ้านเราที่จะไปลงทุนในต่างประเทศเพราะค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นก็จะทำให้ต้นทุนในการไปลงทุนในต่างประเทศของท่านนั้นถูกลงและถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่บริษัทของไทยนั้นจะโกอินเตอร์ในช่วงเงินบาทแข็งค่าแบบนี้ จากเรื่องของโอบามาครับผมพาไปดูเรื่องของ 3G กันบ้างก็เป็นมหากาพย์เรื่องของการตรวจสอบยาวนานพอสมควรครับแต่วันนี้ไฮไลท์พลาดไม่ได้ช่วงบ่ายวันนี้ครับผู้ตรวจการแผ่นดินจะมีการแถลงข่าวแล้วว่าคำร้องที่ทาง 67 สวยื่นมาก่อนหน้านี้ขอให้ตรวจสอบการประมูลคลื่น 3G คลื่น 2.1 กิกะเฮิรตซ์นั้นเข้าข่ายพรบหัวหรือไม่วันนี้จะทราบผลนะครับโดยจะมีการแยกแยะเป็นประเด็นคำร้อง 3 คำร้องด้วยกันคำร้องและก็การวินิจฉัยที่ออกมานั้นน่าจะเป็นในแนวทางใดแนวทางหนึ่งต่อไปนี้อย่างแรกครับก็คือการประมูลคลื่น 3G จะชอบด้วยกฎหมายก็เดินหน้าต่อได้อันนี้คือกรณีที่แน่นอนว่าคนใช้ก็คงได้ใช้ชัวร์ๆผู้ประกอบการประมูลไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วก็จะสามารถวางโครงข่ายต่อไปได้ กรณีที่ 2 ก็คืออาจจะมีความผิดพลาดในบางช่วงซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินอาจจะมีความเห็นเสนอแนะให้มีการเยียวยาหรือว่าแก้ไขส่วนกรณีที่3ครับคือมีปัญหาชัดเจนเลยว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายและต้องส่งให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยต่อไปนะฮะอันนี้เป็น3แนวทางที่น่าจะออกมาได้แนวทางแรกชอบด้วยกฎหมายเดินหน้าต่อได้การลงทุนการใช้ 3G แนวทางที่2ผิดบางส่วนก็เอามาแก้ไขเยียวยาแนวทางที่3คือไม่ชอบด้วยกฎหมายส่งศาลพิจารณาและวินิจฉัยเลยขณะเดียวกันครับทางนิด้าโพลเข้าไปสำรวจตรวจสอบมาว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยมองอย่างไรกับการประมูล 3G จะเห็นด้วยหรือไม่หากมีการยกเลิกการประมูล 3G พบว่าส่วนใหญ่ 62.76% บอกว่าไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าจะเกิดความล่าช้าในการพัฒนาประเทศรวมทั้งต่างประเทศและก็ประเทศเพื่อนบ้านเองเขามี 4G กันไปแล้วขณะเดียวกันประชาชนร้อยละ 66.2 ก็ทราบข้อมูลและมีความรู้เกี่ยวกับระบบ 3G ในระดับน้อยจนถึงปานกลางนะครับขณะที่ร้อยละ 29.31 บอกว่าไม่ทราบในเรื่องนี้นะฮะก็แสดงว่าคนส่วนใหญ่ถึงตอนนี้อยากใช้บริการ 3G แล้วครับเพราะว่าเห็นเพื่อนบ้านมี 4G โดยเฉพาะสปป.ลาวแหม เขาไปถึง 4G แล้วแต่ว่าของบ้านเรา 3G ยังไม่เกิดเลยนะครับทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจครับและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับข่าวต่างประเทศกันต่อครับ